ยานอวกาศวอยเยเจอร์
บอกว่าอย่าเบิ่งอย่าเบิ่ง
ค้นพบว่าค้นพบ ยานอวกาศวอยเยเจอร์ไปสำรวจดาว
อย่าเบิ่ง
พฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูน เพราะว่าจากการสำรวจยานอวกาศวอยเยเจอร์ โครงการอวกาศวอยเยเจอร์ สำรวจดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ยูเรนัส เนปจูน เพื่อสำรวจดาวเคราะห์ชั้นนอกใน ระบบเคราะห์ นอกระบบ สำรวจในระบบสุริยะ เนี่ย สามารถมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ของแรงโน้มถ่วงมหาศาล ยานอวกาศวอยเยเจอร์เป็น ให้ปฏิบัติงานทำภารกิจ ยานวอยเยเจอร์เป็นหนึ่งใน ซึ่งถูก ซึ่งขึ้นสู่อวกาศในปี ใน วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ไปสำรวจดาวพฤหัส พศหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไปสำรวจดาวเสาร์ พศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม สำรวจดาวยูเรนัส พศหนึ่งพันเก้าร้อย พศ สอง พัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นคุณพศ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะ เราปิดก่อน แบตหมด ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แชร์กด subscribe ด้วย เดี๋ยวคลิปใหม่จะมาอีกนะ สำหรับวันนี้ ได้ รับข่าวจากยานอวกาศวอยเจอร์นะ แต่ยังไม่จบหรอก แค่เปลี่ยนแปลงใดๆของยานอวกาศวอยเจอร์ สำรวจระบบสุริยะ ซึ่งเดินทางออกจากโลก เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ยังไม่จบง่ายหรอก ตั้งระยะอยู่เยอะ แต่ว่า คลิปใหม่จะมาวันพุธนะ วันเสาร์นะ บาย